เยอะ
เยอะใช่ไหม เสื้อในนั้นใส่ไหมเนี่ย
ไม่ใส่
ไม่ใส่แล้วเก็บไม่ใส่ ใช้ได้
โอ้ใครวะ โวยบัน
หมดแล้วยังผ้าพันคอมีตรงไหนอีกเนี่ย
แหม ผู้พิทักษ์การดาให้มึงอะคนดำ
พับทุกวันนะแม่เปลี่ยนผ้าผ้าพันคอไปทุกวัน
บอกแล้วเห็นไหมมันสวยจะตายเราเป็น อยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องปรับแม่
นะ เราจะหลุดสุดๆนะ
ใช่
ขอให้มันสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยใช่ไหม
ไม่เราได้แค่ไหนเราได้เท่านั้น
อืมเรามันจะมา
เอาเลยเอาเลยมันขู่กันแล้ว
เกินหน้าเกินตาเราไม่มีเรื่องอย่างเงี้ย
ใช่
น่าสงสาร
เอาเลยเว้ยแม่มันขู่กันแล้ว การดาไม่สนใจการดาหลับ มัน มัน มันไหมล่ะ มันไหม มันไหม
มันเย็บขายเองแน่เลยนะ
ฮะ
แต่เราส่งเย็บขายเองเย็บไม่เรียบร้อยเลยอะ
อะไรเหรอ
ผ้าพันคออะ
อ๋อ
มันเอาผ้ามาตัดขายเย็บขายเย็บใจเฉยอะ
อ้าวธรรมดาแม่กี่บาทเองหกสิบบาท
ฮะ
แต่มันก็ไปขายร้อยอ่ะ